ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสักเดือนสาเดือนนะสามโมงครึ่งแล้วยังไม่ไถึงสนามบินเลยบอวตกเครื่องตรงนี้ไปไว้โอเคโอเคผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งคนรักวิกไวครับนะผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะน่าจะ ไม่ได้ลงมาประมาณเดือนสอเดือนสาเดือนน,ะนอกน้อก็ไปมารับชมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณด้วยนะที่ยังติดตามกันอยู่ก็เหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะว่าผมโดนย้ายที่ทํางานมานะปกติเนี่ยผมจะทํางานเออพ่ตื่นนอนเลยเป็นรถฟอร์มโฮมครับที่บ้านนะท,ท,ที่จาาังหวัดต่า ับพี่โลผมได้อยู่ใค่สองจังหวัดน,นี้เราไปไปประมาณนะแต่ตอนนี้โปรเจกต์ของผมเนี่ยเขาเรียกตัวดึงเข้าไปสว่บบงังงานใหญ่ที่กรุงเทพนะผมก็เลยไม่มีเวลาที่จะทําคลิปรีวิวบิ๊กไบค์อะไรเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะหนักไปในทางที่เพจ mv biker นะตัดใส่เพลงมาส่วจะไม่มีเวลามาทําพูดอะไรเงี้ยนะนก็มีเวลาคิดคอนเทนต์นะผมคลิปนี้ก็คือว่าอยากให้รู้ว่าตอนนี้ผมติดจริงๆนะแต่ไม่ได้จะจากลาการท,ทํา YouTube ไปไหนนะยังยังอยากทําอยู่นะแต่ว่า ติดประเด็นนี่แหละที่ทํางานนะโดย,ยดยาเข้ามากรุงเทพตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพนะผมก็ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะเพราะว่าปกติผมเป็นคนคนเป็นคนบ้านนอกนะ้นไม่ค่อยชอบพกรถติดอะไรนี้เท่าไหร่นะก็โอเคเดี๋ยวก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะที่ผมอาทคลิปอยู่เป็นวันศุกร์พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์แต่ก็จันทร์อยู่สามวันติดผมจะขึ้นเครื่องนะฮะจากกรุงเทพเพื่อจะไปออกเทปที่พิทโลกอาเอ้ยลิ้มขันไม่ค่อยได้พูดนะ ก็ผมจะขึ้นเครื่องจากกรุงเทพนะครับไปพิษลูกไปหาชาวแก้งนะที่รออยู่ฮะนัดกันออกทิปนะผมคิดถึงมากคิดถึงเอ็ดพันสุดๆเลยตอนเนี้ยอยากดินเสียงแบบเสียงหวานๆของเอ็ดพันนะเสียงสับเกยียร์ระเบิดนะโอ้โหคิดถึงเอ็ดพันมากนะผมก็โอเคผมก็เปิดคลิปแบบนี้แ้วกันเนาะเดี๋ยวจะ พรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ยเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องไปหาสุทธิ์ลักของเราดีกว่าเจ็ดพันนะผมเกิดคิดถึงมากๆตอนนี้โอเคก็ผมติดตามตอนต่อ,ตอไปโอเคฮนะก็ตัดคลิปมาที่ภาพเรากําลังจะรีบไปขึ้นเครื่องนะเครื่องออกสี่โมงห้าสิบตอนนี้ตอนนี้สามโมครึ่งแล้วยังไม่ถึงสนามบินเลยอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีแดงนะตองจะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง ตัวตกเครื่องตรงนี้ไปไยโอเคเดี๋ยวตัดภาพอีกทีน่าจะไปถึงสนามบินแล้วแหละเนาะโอเครีไปรีไป โอเคผมก็เดินทางถึงพิดโลกเรียบร้อยแล้วนะเออเึินเครื่องเพื่อมาออกทริปันรลวอะไรคลิปนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะจากดอนเมืองถึงพิดโลกครับผมก็ตอนนี้รถผมเนี่ยจอดอยู่ที่อู่นะอยู่อยู่ที่อู่เอาไปเปลี่ยนคาเบกนะเออรถพันแรงเกิเนไงี้ยาเบกเลยหมดไว ก็เดี๋ยวเราจะแปลรถอาแปลรถเอสพัน์นะี่คิดถึงแย่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ออกทริปแล้วโอ้โหคิดถึงมากเลยไม่ได้ออกทริปมานานแล้วผมก็โอเคติดตามชมกไ,ได้เลยไปครับผมไปโอเคท่ามชมตอนนี้เราก็ลงจากเครื่อง้วฮะเดินทางถึงอู่เรียบร้อยแล้วนี่มารับรถแล้วผมนี่เอสพันต่พิ่งอาวของเรานะผมก็โอ้โหห่างหายไปเกือบ หนึ่งอาทิตย์นะฮะไม่ได้จับรถนี่เปลี่ยนพับเบรกเรียบร้อยแล้วเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนี่ฮนะอูที่เอารถมาฝากครับผมเนี่ใครสนใจก็เอารถมาฝากได้นะร้านนี้ไม่ต้องกลัวรถหายครับผมเน่่น่อ่านี่ครับผมพับเบรกบอกให้ช่างเปลี่ยนพับเบรกแล้วก็ให้เก็บไว้ก่อนนะจะเอาไว้ทำคลิปนะผมก็พับเบรกที่เปลี่ยนไปเป็นยี่ห้อนี้เลยเนี่ย ี้ออะไรไม่รู้เนี่ย V X เบรกเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคาเบรกใช้ยันเกือบหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมอา,อาทิตย์ที่แล้วขี่ไปแล้วรู้สึกว่าเบรกมันมันเสียดสีดังกันแปลกๆนะเห็นไหมบางเดี๋ยวให้รู้อีกอันหนึ่งให้ดูวันนี้นี่เย็ดแม่งเหล็กฮะเหล็กชนเหล็กครับผมผ้าเบรกไม่มีเลยนี่ 1, โอเคผมก็นี่เป็นพันโอเคไม้แหงไม่ได้ฟังเสียงนานเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย้วยกันเนาะเออไปเป็นหนุ่มกรุงเทพอยู่นานนะผมไม่ได้ฟังเสียงเลยปกติอยู่พิโลกเนี่ยคือแบบสตาร์ทเกือบทุกวันนะผมโอเ้โอเท ผมก็ได้ยินเสียงของลูกหลักไปที่เรียบร้อยแล้วหลังจากห่างหายไปนานนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปออกทริปกับชาวแก๊งนะไม่รู้จะไปที่ไหนนะมีสองที่ระหว่างกำแพงกับเขา้อนะยังไม่ได้ตกลงกันเดี๋ยวก็จะไปถ่ายคลิปทำยูทูบแหละเนื่องจากไม่ได้ลงมานานนะผมโอเ่ไปรับชมกันเลย it's And how careless we be. Yeah. all day and all night We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk. And then hook up, we were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. never run. We off. hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me. We're never apart, drinking too young. Way too much fun out in the sun. Or when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights. I remember everything And how careless we could be And how careless we could be we were so loud we were so proud we had no doubts weekends and weekdays we'd spend our own way we were careless we were fearless we were reckless time was precious we loved to waste time whiskey and wine Asleep by your side, finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our faith, running away. We live for today, young and so bold. Never get old, screw what we're told. We can't. It's too late now, I remember everything And how careless we could be And how careless we could be How careless we could be